วันนี้เราก็จะมาทำหมกปลานิลครับ เริ่มแรกเราตำเครื่องก่อนครับ ก็มีพริก มีกระเทียมแล้วก็หอมนะครับ เริ่มตำได้เลยครับ นี่ครับ ตำไม่ต้องละเอียดมากครับพอหยาบๆนี่แหละ แล้วเราก็จะตำพวกเครื่องอันนี้ด้วยนะครับ ใบมะกรูดกับ หัวข่านะครับเราก็ตำเครื่องเสร็จแล้วครับนี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราจะตำข้าวเบื่อนะครับข้าวเบียร์ โอเคเอาข้าวเหนียวไปแช่น้ำไว้นะครับ ก็พอประมาณครับ เราก็มาตำต่อนะครับ อันนี้เราก็ใส่ขี้มิ้นลงไปด้วยครับ เพื่อให้มันสีออกเหลืองๆน่ากินครับ ตำไปครับตำให้แหลกๆเลย นี่ครับ เราตำไปสักพักแล้วมันก็เริ่มเหลืองแล้วนะครับ เดี๋ยวตำอีกสักหน่อยครับ สีกำลังสวยทำให้รสชาติอาหารอร่อยขึ้นนะครับ เมื่อกี้เราตำข้าวเบียร์กับขี้มิ้นใส่กันแล้วนะครับ เดี๋ยวตักมารวมกันไว้ครับ เครื่องของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวปรุงรสนิดหน่อยแล้วก็ปลามาคนๆใส่นะครับ นี่ก็ทีเด็ดเลยครับ เราก็ใส่ปลาร้าไปนิดนึงครับ ใส่ไปนิดเดียวพอครับ เพื่อให้รสชาติกลมกล่อมขึ้น ไปเราก็ใส่ผงชูรสลงไปครับ สัก 2-3 ช้อนครับ
ใส่ได้ก็แซ่บหลายใส่น้อยก็แซ่บน้อย เขาเอิ้นนั่นผงนัวประเทศลาว ผงนัวใส่หลายก็แซ่บหลาย ใส่น้อยก็แซ่บน้อย
ใส่ไรครับกันละ นี่แซ่บครับกดได้เลย
ใส่น้ำปลา
แล้วก็ใส่น้ำปลาไปอีกเล็กน้อยครับ นี่ก็เป็น
เกลือใส่ไม่ถึงน้อย
ใส่เกลือไปอีกเล็กน้อยครับ
ใส่รสดี
ก็ใส่รสดีไปอีก ช้อนหนึ่งครับ
น้ำสวัสดีใช้น้ำใช่ไหม
ก็ใส่น้ำเปล่าไปอีกเล็กน้อยครับ มันแฉะๆสักหน่อยครับ มันจะได้คน เข้ากันได้ เป็นเครื่อง
บ่ให้มัน นิ่วได้ บ่ให้มันนะฮะมันนี่ ใส่คนให้เข้ากันคัน ไม่ได้ก็เติม
ใส่ซอยหอมเข้าไปครับ ยิ่งผักเยอะยิ่งอร่อยครับ แล้วก็
อันนี้ ตัดต้นมาแล้วเรียบร้อย
ปลานิลครับ
หั่นมาเบิดล้างเบิด ใส่เหลือ
ใส่ลงไปปลานิลหนึ่งตัว แล้วก็ให้เขาหั่นไม้ด้วยครับที่ร้านแล้วก็ เราก็ล้างอะไรเรียบร้อยล้างน้ำเกลืออะไรก็ว่ากันไป คนแม่งเข้ากับเครื่องครับ ขนาดยังไม่ทันได้เสร็จนะครับดูน่ากินเลย สีเขียวของผักกับสีเหลืองของขมิ้นเข้ากันนะ พอคนเข้ากันแล้วต่อไปเราก็จะทำการหมกใส่ใบตองนะครับแล้วก็จะไปนึ่ง โอเคนะเชฟเราลืมเอาใส่หัวพริกไทยนะครับ ตำมาใส่ที่หลัง พลาดเล็กน้อยครับทางเทคนิค เพิ่มความหอมเข้าไปอีกครับ เครื่องสมุนไพรเยอะ จะทำการหมกเลยครับ หมกละประมาณกี่ชิ้นนะครับ2 ชิ้นบ่
แม่น
น่ากินมากครับขนาดยังไม่สุกนะเนี่ย สีสันใช้ได้เนี่ย เครื่องไปเล็กน้อย เดี๋ยวมันก็จะมีน้ำออกมาเองนะครับเนี่ยพอหมกไป พวกไอ้น้ำพวกอะไรกับน้ำตัวปลา
อย่างนี้ห่อไว้สิ
แล้วก็ห่อตรงนี้อีกทีครับกันมันรั่ว
กันยำยกยำเพื่อมันค่อย บ่ย้อน
หก เสร็จแล้วหนึ่งหมก
ให้หมกต่อไปอีก จะใส่ได้หมดแล้วใส่ ใส่หลายๆมันหมกยาก หลายชิ้น นี่จริงๆ นะ ไม่ นะ ถ้าบางคนที่มักลูกโดดก็มาใส่ มองส่วนมากที่ว่ากินกันเนาะ เออสวยงามเลย ไม่ต้องว่าเผ็ดว่าเลย ตำพริกเจ้าเผ็ดแล้วเอามาใส่อีก อ๋อบอกไงมา ก็ตักพยายามตักใส่ยุลงเลยกัน ธรรมดาแล้ว มันที่แซ่บบ่ เส้นเดียวเส้นนะ คุ้มค่าแกะวะ คุ้มค่าก็บ่เป็นหยังบ่ได้จ้างเขาแกะแกะเองก็ได้ แม่บางเจ้าคนกินน้อยก็ตอนเดียวนี้ก็ใช้ได้ แม่นบ่ แม่น
หมกนี้หมกพิเศษ
เครื่องจะมากองอยู่หมกสุดท้ายเลย
นิดน้อยไล่ขโมยจากน้อยเพียง
ยิ่งเครื่องเยอะยิ่งอร่อยครับ
เยอะก็พอจากน้อยนึงนะมันเงี้ยเนาะมันคนติดปากไปแล้ว เออ พิเศษ สุดท้ายเสร็จแล้วครับ นี่หมกปลานิล กินได้พรุ่งนี้ก็กินได้ ตอนเย็นนี้ก็กินได้ โอ้ใช่เหรอโอ้ ครับ ครับ
ได้อยู่7หมกครับปลานิล1ตัว บางหมกก็ชิ้นหนึ่งบางหมกก็2ชิ้น ใส่เยอะก็ มันจะแตก ใบตองกันน้อย
หมกสุดท้ายที่กัดไว้ซ่อง
นี่เรามานึ่งเลยครับ ใส่ใบตองไปสักนิดหนึ่งก่อน ตุไว้
ครับ อย่างดีๆ ปกติเข้าอีนั่งซึ้ง อย่างนี้ครับว่าต้องซึ้งก็ได้
นี่เราก็นึ่งไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
ประมาณนี้
พยายามเรียงไว้ดีๆครับ
เสร็จไปแล้วครับ กระเป๋าเอ้ยเดี๋ยวล้างผัก
โอ้ใกล้สุกแล้วอันนี้เราใส่ผักไปด้วยครับ ใส่มะแข่งแล้วก็ เสร็จแล้วครับหมกปลานิลครับโอ้โหกลิ่นหอมยั่วยวนเหลือเกินครับ
<laughs>
ครับมีเรื่องผักด้วยครับมะแข่ง มะเขือพวง แล้วก็ผักอะไรไม่รู้แล้วก็ผักบุ้งนะครับ ดอกแค ยอดใบแคยอดดอกแค ยอดแค นี่ครับโอ้โห